สวัสดีจ้าทุกคนที่เข้ามาชมคลิปดูคลิปของป้าแอ๋วจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้าสำหรับคลิปนี้จ้ะป้าแอ๋วมีวิธีแก้ไขเวลาที่แม่หมูของเรามีอาการดุนะจ๊ะไม่ยอมให้ลูกกินนม นอนทับนมไว้หรือว่ามีอาการดุกัดลูกทำร้ายลูกนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ป้ามีวิธีมาบอกต่อนะจ๊ะมาแชร์แบ่งปันเนาะมีอยู่4วิธีเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เลี้ยงหมูด้วยกันทั้งมือใหม่มือเก่าเนาะจ๊ะประสบปัญหาแบบนี้อยากลองนำไปทำไปใช้เนาะป้าคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แต่สำหรับตัวป้าเองภาคปฏิบัติสำหรับ วิธี4วิธีนี้ป้ายังไม่เคยทำเนาะเพราะว่าป้าน่ะยังไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นกับหมูแม่พันธุ์ของป้าแต่ที่ป้าจะเอามาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็ ได้จาก FC เนาะแชร์แบ่งปันกันมาทั้งในคอมเมนต์แล้วก็ทั้งไลน์เนาะจ้ะ บอกมาว่าวิธีแก้ไขอันนี้ใช้แล้วได้ผลดีป้าแอ๋วก็เลยขออนุญาตเอามาแชร์ลงในคลิปในช่อง YouTube ของป้าเนาะจ้ะเผื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปมีปัญหาจะได้นำไปแก้ไขได้เนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าก็จะขอเว้าเป็นภาษาภาคกลางแน่เนาะจ้ะเพราะว่าเผื่อมี FC ที่เพิ่นอาจจะฟังภาษาอีสานบ่ชัดเจนทุกคำเนาะก็เลยอยากเว้าเป็นภาษาภาคกลางเพื่อว่าเพิ่นมีปัญหาเพิ่นจะได้นำไปแก้ไขได้เนาะจ้ะ สำหรับวิธีที่1เนาะจ้ะก็คือใช้ยาสตรีเบนโลนะจ๊ะเนี่ยที่ป้าแอ๋วขึ้นให้ดูในจอนะจ๊ะอันนี้เป็น FC เนาะที่ว่า เขาใช้แล้วได้ผลเนาะก็เอามาแชร์แบ่งปันแล้วก็ส่งมาให้ป้าดูว่าอันเนี้ยเขาใช้ได้ผลดีสำหรับแม่หมูที่ดุไม่ให้กินนมลูกนะจ๊ะใช้ยาสตรีเบนโล ผสมกับอาหารให้แม่หมูกินและแม่หมูก็จะแบบว่านอนนิ่งนอนเชื่องยอมให้ลูกกินนมนะจ๊ะยาสตรีเบนโลผสมอาหารนะจ๊ะวิธีที่1ทีนี้มาถึงวิธีที่2นะจ๊ะวิธีที่2ก็จะขึ้นภาพให้ดูนะจ๊ะอันนี้ก็ FC ส่งมาทางคอมเมนต์ทางช่อง YouTube ของป้าเนาะขออนุญาตเอามาลงในคลิปเนาะให้เพื่อนๆดูFC คนนี้เขาบอกว่าเขาใช้มูลนะจ๊ะมูลหรือว่าขี้ของแม่หมูนั่นแหละเอามาทาตัวลูกหมูทุกตัวที่คลอดออกมาใหม่นะจ๊ะ จากแม่หมูที่ดุจะกัดลูกเนาะเขาก็จะมาดมๆดูพอได้กลิ่นมูลของเขาขี้ของเขาแล้วเขาก็ไม่กัดลูกเลยยอมให้ลูกกินนมและไม่ทำร้ายลูกด้วยเขาบอกว่าใช้วิธีนี้ดีดีเขาเคยใช้ได้ผล ทุกครั้งที่แม่หมูที่มีอาการดุแล้วไม่ยอมให้ลูกกินนมใช้แล้วได้ผลดี ทีนี้มาถึงวิธีที่3นะจ๊ะ วิธีที่3ก็คืออันนี้ป้าแอ๋วไปดูมาจากอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะใช้เหล้าขาวจ้ะใช้เหล้าขาวกรอกปากแม่หมูเลย ถ้าแม่หมูน้ำหนัก 100 กิโลขึ้นไปก็ใช้เหล้าขาว 1 แก้ว ถ้า 1 แก้วกรอกปากแล้วยังไม่หาย วันต่อมาก็กรอกอีก 1 แก้ว สำหรับการใช้เหล้าขาว แก้ปัญหาแม่หมูไม่ยอมให้นมลูกนะจ๊ะ แต่ถ้าแม่หมูแม่พันธุ์น้ำหนักไม่ถึง 100 กิโลเขาก็ให้ใช้ประมาณครึ่งแก้วเนาะจ๊ะกรอกปากวันถึง 2 วันนี่แหละ แล้วแม่หมูก็จะสงบยอมให้ลูกกินนมโดยดี แล้วก็ไม่ดุร้ายอีกเลย ถ้าใช้เหล้าขาว แล้วก็วิธีที่ 4นะจ๊ะ วิธีที่ 4 ก็คือการใช้ยาซึมเนาะ อันนี้ก็ FC ทางภาคเหนือเนาะส่งมาบอกป้าทางไลน์ว่าใช้ยาซึมก็ได้ผลดีเหมือนกันฉีดยาซึมให้แม่หมูเนาะ แม่หมูก็จะนอนซึมยอมให้ลูกกินนม แล้วก็จะไม่ดุ แล้วก็จะให้นมลูกตามปกติใช้ได้ผลดีอยู่สำหรับยาซึมจ้ะ นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋าวิธีแก้ไขเนาะเวลาแม่หมูเขามีอาการดุร้ายเนาะจ้ะหลังคลอดลูกทำร้ายลูกกัดลูกเนาะจ้ะเป็นปัญหาใหญ่ไปเอาเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่ง 2-3 มื้อก่อนเนาะจ้ะอันวิธีแก้ไขตัวนี้อันผู้เพิ่นมีประสบการณ์เฮ็ดมาทำมาเพิ่นก็ว่าใช้ได้ผลเนาะป้าก็ขออนุญาตมาแชร์ลงในคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆอันผู้มีปัญหาหรือว่ากำลังประสบปัญหานี่ลองนำไปทำไปเฮ็ดเพื่อมีประโยชน์กับคนเลี้ยงหมูนำกันเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆป้าแอ๋วก็มาเว้ามาคุยสู่ฟังเพื่อมีประโยชน์กับคนเลี้ยงหมูนำกันพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้ะขอขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้ะขอบพระคุณหลายๆถูกใจกดไลค์กดแชร์เนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้ป้าแอ๋วคนทำคลิปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพู้นล่ะจ้ะพี่น้องเราจะมีเรื่องหยังมาเว้ามาคุยสู่กันฟังอีกเนาะจ้ะโชคดีมีความสุขทุกคนเด้อสวัสดีจ้า